ต้องระวังเลยวิธีการยกออกจากกล่องเนี่ยหรือ แม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายเนี่ยยังไงเดี๋ยวมาดูกันเห็นไหมครับ ข้อควรระวังเนี่ย นี่นะคือห้ามยกชุดนี้มันนะ ตัวที่ sync กับตัว guide by weight บางคนไม่รู้นะ เอามือไปอุ้มตรงชุดนี้นะ ที่ sync กับ guide by weight เนี่ยที่เอา portafilter เนี่ยไปไปลองตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย เขาบอกอยู่นะ จบเลยนะครับ ถ้ายกขึ้นมาให้นึกภาพตามว่าเราไปยกชุดนี้ขึ้นด้วยมือเนี่ย ถึงเราจะเอาข้างหลังเนี่ยช่วยประคองเนี่ย แต่ว่า มันจะรับน้ำหนักของตัวเครื่องที่ค่อนข้างหนักนะ แล้วตรงนี้มันจะพังได้เพี้ยนได้ง่าย ๆเลย เพราะฉะนั้นวิธียกที่ถูกต้องเนี่ย ห้ามยกชุดนี้นะ ห้ามโดนบริเวณนี้นะ ชุดแกนตรงนี้เนี่ยห้ามไปยกมันขึ้นมาเลยนะ วิธีที่ถูกต้อง อ่ะ เรามาดูกัน ใต้นี้อย่างนี้นะเพื่อนๆดูนะ ชึบ เห็นไหม เอามือรองด้านล่างชุดนี้ อ่ะ เราไม่ได้ยุ่งกับตัว ที่เขาห้ามโดนเลยเห็นไหม ชุด guide by weight เห็นไหมผมเอามือสอดข้างใต้ตรงนี้ ค่อนข้างแข็งแรงยกแบบนี้ได้เลยนะ โอเค วางก่อนนะครับ หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน สังเกตเนี่ย มีผงกาแฟอยู่อย่างเงี้ย คือเรื่องปกติมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาต้อง test run มาให้เราก่อนอยู่แล้วนะ ว่าเครื่องมันใช้งานได้ปกติไหม บางคนไม่รู้เอามือไปช้อนตรงเนี้ย อย่างเงี้ย แล้วยกขึ้นเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ ห้าม หรือแม้แต่ช้อนด้านล่างอย่างนี้ก็ไม่แนะนำครับ แล้ววิธีการเคลื่อนย้ายที่ถูกต้องคือ ผมแนะนำแบบง่ายๆเลยนะ นี่เอามือสอดเข้าไปด้านล่างอย่างนี้นี่ฟึบ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมสอดเข้าไปด้านล่างอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ฟึบ ฟึบ อย่างนี้ โอเคไหมครับเพื่อนๆ เราจะไม่ยุ่งกับตัว ชุดหน้านี้ที่ซิงก์กับตัว ตราชั่ง guide by weight ด้านล่างเนาะ เห็นไหม ฟึบ อ่า
ซื้อเครื่องชงเครื่องบดเหมือนซื้อรถแล้วมีประกันชั้นหนึ่ง นึกถึง DOUBLE DIAMOND